ไปเลี้ยวไปเลี้ยว สูงนี้ได้อย่าคันอย่าเทหลังพอ กินได้ยังแกงร้อนกับฟ้า ร้อนมาจังเลย โอ้ชื่อจานเข้าไปใกล้ๆละ อ้าวรอด ไปรีบไปหลังงานแล้วตัวอีละ
ข้าวจี่สูตรกาฬสินธุ์ของน้องอิง วันนี้รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าข้าวจี่ จะอร่อยไหมนะครับ ข้าวจี่ราดไข่นะครับ ของน้องอิงสูตรกาฬสินธุ์ครับแม่ค้าสาวสวยของ
ไหลสุด
เราวันนี้จะมาปิ้งข้าวเหนียวให้ เราชมกันนะครับ
ไหลสุดเดี๋ยวละอีก
มาครับ ตอนนี้มาดูข้าวจี่ของเชฟกระทะหลุดนะครับน้องสายอิง
เราสุด
นี่น้องสายอิง ข้าวจี่สูตรเชฟกระทะหลุดโอ้โหหน้าตาน่าอร่อยมากนะครับ
เอาถุงขยะ
น้องสายอิงจะทำให้เราทานเช้านี้
เอ๊ะน้องอิง
ข้าวจี่ ราดไข่นะครับ
อาเลียนอาเลียนอย่าไปไหวหนู
สูตรนี้อร่อยไม่ช้ำ อร่อยไม่ซ้ำ
จำสูตรไม่ได้
อร่อยไม่ซ้ำเพราะจำสูตรมาได้
คือตาไว้ลุกขึ้นมากับกองพุ่ม ออกมาหาย
เอาครับสูตรอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้วันนี้
ที่นั่ง
น้องสายอิง
เรือหาหน้าไงเลย
เป็นไงครับวันนี้รสชาติน่าจะเป็นแบบไหนออกทางเค็มหวานหรือมันว่าไงครับน้องสายอิง
จะไปหนังทำไมมดมดมด มันที่ตัก
มัน
มัน
นิดนึงนี่
วันนี้จะออกรสมันใช่ไหมครับโอ้โหวันนี้เดี๋ยวเราได้กินกันแน่ครับ
สงสัยว่ารถใจว่าเออไม่เกี่ยว
ข้าวจี่สูตรกาฬสินธุ์นะครับ อันนี้ในส่วนผสมของไข่ก็ มีสารปรุงรสนิดหน่อยนะครับแป้งนัว
ไปซื้ออะไรที่ไหน
เนาะแล้วก็มีเกลือ
แล้วอยากไปได้
โอ้ยอ๋อไม่เป็นแบบ
ถามเฉยๆเราไปซื้ออะไรที่ไหนกัน
มันเลย
มันจะออกมันๆหน่อยใช่ไหมคะโอเค
ออกอะไรนะยาไปวัดแม่ผมไปหลังแผล
วันนี้ต้องอร่อยแน่เลยสูตรนี้ ดูหน้าตาครับ ไข่เรากำลังก็จะสุกนะครับข้าวจี่
ไม่ได้กิน ไม่ได้กิน
อาหารประจำถิ่น
กินข้าวจีก็กาแฟเลย
แล้วก็มีการคลุกไข่รอบที่3นะครับตอนนี้ทำให้มันเข้มข้นขึ้นกว่าเดิม
เอาถ่ายแต่อุดกับพ่อ
ไข่ที่ใช้ก็เป็นไข่เป็ดนะครับ ไข่เป็ดจากนครราชสีมา เลี้ยงเอง
ทำเอง ไข่เป็ดเลี้ยงเอง
เลี้ยงเองเป็นไข่ออร์แกนิกหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ แต่ว่าวันนี้อร่อยแน่นอนครับ ข้าวปิ้งดูหน้าตาของข้าวดีครับ มันธรรมชาติบ้านนอกจริงๆนะครับ สวัสดีก่อนค่ะสวัสดีก่อน แล้วละครับวันนี้เป็นยังไงจะอร่อยหรือว่าจะอร่อย ก็ดูน้องอิงเขาทานนะครับนี่คือข้าวจี่สูตรไข่กาฬสินธุ์ แต่มากินที่โคราชรับประทานให้ท่านผู้ชมดูสิครับ
เก็บขยะ
เยี่ยมโอ้โหรสชาติน่าจะอร่อยจริงนะครับตอนนี้ก็ช่วงเช้าๆดวงอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นนะครับดูที่นี่ข้างหลัง background ก็สวนมันสำปะหลังนะครับที่บ้านน้องสะอิง วันนี้ก็ขอจบคลิปข้าวจี่เพียงเท่านี้น้องสะอิงลาท่านผู้ชมหน่อยสิครับบ๊ายบายโอเค